เอาเลี้ยงอาหารช้างได้เลยนะคะเลี้ยงอาหารช้างได้เลยนะคะด้านนี้ก็มีนะคะ มันละกี่บาทคะกล้วยเนี่ย มันละยี่สิบบาท
มาแล้วครับวันนี้ทีมงานพี่พายพันทองพร้อมกับน้องๆนะครับ ตอนนี้รอต้อนรับท่านคณะรัฐมนตรีนะครับ นะครับ มาด้วยกันทั้งหมดแปดเชือก นะครับเนี่ย เป็นงานใหญ่นะครับงานไหนที่มีช้าง ประจำจังหวัดสุรินทร์ถ้าช้างออกงานก็แสดงว่าเป็นงานใหญ่นะครับนั่นก็คือท่าน ผู้หลักผู้ใหญ่แขกบ้านแขกเมืองนะครับเดินทางมาเยี่ยม รวมทั้ง มาประชุมรับมอบนโยบายนะครับให้กับทางทีมงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับในช่วงระหว่างการรอนะครับก็ ทีมงานนั้นก็ ไม่ว่าจะเป็นท่าน ผู้เดินทางมาร่วมประชุมนะครับก็จะร่วมบันทึกภาพนะครับเก็บภาพบรรยากาศของความทรงจำนะครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศดีๆนะครับ
สวัสดีค่ะท่านนายกสวัสดีค่ะ
เราบอกแล้วเราว่าแล้ว
ไม่รู้ว่ามาไม่รู้ว่ามา
จำได้ที่ไหน
นะครับตอนนี้ให้อาหารอยู่นะครับ นี่ก็เป็นความน่ารักของน้องๆนะครับ
สี่ห้า หกเจ็ดแปด
บัวบานคนเก่ง พ่อ
นะครับวันนี้มาร่วมต้อนรับทีมงานท่านคณะรัฐมนตรี
นี่
นะครับก็คือท่าน ทรงศักดิ์ทองศรีนะครับ
ช้างบ้านหนู
เออมาแปดตัวเลย
มานายออกมาดู
ช่วยป้อนหน่อยครับ
ช่วยป้อนได้เลยนะครับ
ไม่ได้
ช่วยป้อนได้เลยนะครับเพราะว่าท่านจ่ายแล้วนะครับให้อาหารได้เลย
ขาไม่ดีช่วยหน่อยช่วยหน่อย
บัวบาน
เชิญเลยนะครับเชิญเลย
ไหนนายกมีบัวบานด้วยเหรอ
บัวบานที่เราไปไง บัวบานใช่ บัวบาน นี่ นี่ โอ้โหโลกนะเรา เอาไม่ทันเลย
วันนี้ท่านนายกนะคะป้อนอาหารช้างให้กับน้องบัวบาน
นี่นะครับสำหรับ สำหรับเจ้าหน้าที่พนักงานข้าราชการท้องถิ่นนะครับรวมทั้งท่านผู้บริหารก็ ระหว่างช่วงรอประชุมนะครับบรรยากาศก็ บรรยากาศก็จะเป็นไปด้วยสีสันของการป้อนอาหารช้างนะครับ นะครับเป็นบรรยากาศของความความผ่อนคลายนะครับดูความน่ารักของแต่ละเชือกนะครับ
ไปตรงนี้เลยลงไปเลย
ลงไปได้เลยนะครับ อ่าเป็นบรรยากาศของการให้อาหารช้างนะครับระหว่างรอการประชุม ทำให้ทุกคนนั้นมีความสุขนะครับบรรยากาศเต็มไปด้วยความผ่อนคลายนะครับ
ไปด้านนู้นพี่พี่ดูน้องหน่อยดูน้องหน่อยมาด้านนี้ แม่มาให้อันนี้เลย
หมดยัง อ่าเลย
นี่นี่ขยับมา
เดี๋ยวนะครับเต็มไปด้วยบรรยากาศของการบันทึกภาพนะครับและการให้อาหาร รวมทั้งการให้คะแนนนะครับก็จะเป็นการให้คะแนนของน้องๆนะครับ เป็นคะแนนรางวัลพิเศษนะครับ
เอาของแม่ไปก็ได้อยู่ในหันน่ะนะ
น่าจะไม่ติด
อ๋อ นี่นะครับเป็นบรรยากาศของการเตรียมความพร้อมนะครับในวันนี้
อืมงานช้างเนี่ย
เนี่ยเป็นบรรยากาศของการเตรียมความพร้อมนะครับเพื่อรอทีมงานท่านรัฐมนตรี
เดียวฉันยังไม่ได้หันหลังเลย
ช่วยกระทรวงมหาดไทยนะครับ
เลย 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 เลย
ตอนนี้ทีมงาน เอฟ ซี นะครับก็บอกว่าจะจะขอหวย จะขอรางวัลพิเศษจากพังขวัญนะ ดูฮะ การตั้งท่าการตั้งซุ้มการตั้งขบวนของน้องนะครับ ในช่วงการรอถ่ายภาพนะครับ ทองคำกับทองแท่งนี่ก็จะประกอบนะครับเข้าองค์ประชุม อ่าดูนะครับทองคำทองแท่งก็เป็นบรรยากาศของการให้ ร่วมบันทึกภาพนะครับเป็นความน่ารักของ ทั้งสองนะครับ นี่ครับก็เป็นภาพบรรยากาศของการให้อาหารพี่พลายพานทองนะครับ เป็นภาพที่สวยงามมากนะครับทุกเชือกนั้นจะเดิน อยู่พร้อมๆกันนะครับให้บรรยากาศให้ ทีมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนักท่องเที่ยวนะครับที่เดินทางภายในโรงแรมนะครับ เป็นการให้อาหารช้างนะครับให้อาหารช้างสำหรับน้อง บางท่านก็อาจจะกล้าอาจจะกลัวๆนิดนึงแต่ถ้าให้เสร็จแล้วก็จะมีความสุขนะครับเป็นบรรยากาศที่ไม่เคยให้นะครับ ถ้าเดินทางมาจังหวัดสุรินทร์แล้วถ้าได้ให้อาหารช้าง
ค่ะ วันนี้วันนี้ติดตาม อ๋อสั่งได้เลยค่ะเด็ก
ก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการให้อาหารช้างนะครับแล้วก็ร่วมบันทึกภาพ บางท่านก็มีความสุขนะครับเป็นบรรยากาศการผ่อนคลายก่อนเข้าการประชุม นะครับในสักครู่นะครับคณะทีมงานทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยจะเดินทางมาถึง นะครับ
ค่ะ
ไม่เห็นช้าง
อ่านะครับ บรรยากาศผ่อนคลายของการประชุมก่อนนะครับ เพราะว่าในช่วงที่รอท่านรัฐมนตรี พร้อมคณะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับ จะเดินทางมาถึง ภายในโรงแรมแห่งนี้นะครับ อ่านะครับ ก็ เป็นการให้อาหารนะครับอ่าเป็นการให้อาหารพี่พายพันทอง นะครับ รวมทั้งหมด แปด เชือกนะครับ วันนี้ที่มาร่วมต้อนรับทีมงานท่านรัฐมนตรี นะครับ
เจ๊ก่อนอ่ะเจ๊ไม่กล้าเข้าไปอ่ะ ท่านนายกขอชนช้างก่อน ขอชนช้างมาขอชนช้างด้วยค่ะ ได้ครับเข้าไปเลย ใกล้ครับใกล้ ให้ดอกไม้ด้วย ใช่เหรอ นะคะหนึ่ง เจ๊หนึ่งสองสามเอาขางมาค่ะ เดี๋ยวขางมาอย่างนี้